สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำก๊วยจั๊บขาหมูนะคะ วันนี้อยากกินก๊วยจั๊บขาหมู ก็จะมีไข่ต้มไว้แล้วนะคะ ขาหมูเราก็ล้างน้ำให้สะอาด สะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ต่อไปเต้าหู้ก็เราก็จะใช้เต้าหู้ขาวค่ะ เราก็จะหั่นตามที่เราชอบนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สามเกลอค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีพะโล้สำเร็จรูป รสดี ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดอง เส้นก๊วยจั๊บค่ะ แล้วก็มา แกะไว้นะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ค่ะ ต่อไปเราไปต้มน้ำ ต้มน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปทอดเต้าหู้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนๆ เราก็จะเอาเต้าหู้ลงไปทอด ให้เหลืองๆ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาขาหมูลงไปทอด ทอดให้ขาหมูเหลืองๆก็พอนะคะ ตักขึ้นพักไว้ เดี๋ยวเราไปดูน้ำค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยไข่ เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ สามเกลอใส่ลงไปเลย ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ ผงพะโล้สำเร็จรูปค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง แล้วก็มีกระเทียมดองมาด้วย1หัวนะคะ ใส่ลงไป ใส่ขาหมูที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะต้มเหมือนพะโล้นะคะ แต่ว่าความเข้มข้นเราก็จะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนต้มพะโล้นะคะ จะออกเป็นน้ำซุปหวานๆเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะเคี่ยวไว้นานเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ปิดฝาเคี่ยวไว้ด้วยไฟอ่อนๆ ต่อไปเราไปตั้งน้ำให้เดือดๆ เราก็จะเอาเส้นก๋วยจั๊บลงไปค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะเกียบลงไปคนๆ ให้เขาม้วนเป็นเกลียวนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปให้สุก เราก็เอาน้ำแป้งมันนะคะ ใส่ลงไปให้ข้นๆเหนียวๆนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูน้ำพะโล้ที่เราต้มนะคะ น้ำซุปค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งขึ้นจานเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเส้นก๋วยจั๊บใส่ลงไปในชาม ตามด้วยขาหมู เต้าหู้ ไข่ โรยด้วยกระเทียมเจียว ผักชี พริกไทยป่นค่ะ ทำทานเองค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ไม่มีเครื่องในเลยนะคะ ใส่ขาหมู เต้าหู้ ไข่แค่นั้นเอง ก็อร่อยแล้วค่ะ เพื่อนๆ ชอบก็เอาไปทำทานได้เลยนะคะป้ามิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจป้ามิตรด้วยนะคะ